สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่สงครามแค้นโคตรเถื่อน The Punisher ความเดิมตอนที่แล้วเป็นการแก้ประเด็นหลาย ๆ เรื่อง ทั้งความตั้งใจของเดวิดที่อยากแก้แค้นรัฐบาลและกลับไปอยู่กับครอบครัวตัวเอง เขาตามหาแฟรงค์มานานมาก จนท้ายที่สุดก็ได้มาเป็นแนวร่วม แต่หากพวกเขาจะไปงัดกับรัฐบาล สิ่งแรกที่จำเป็นต้องมีคืออาวุธ เดวิดเจาะเข้าไปในฐานข้อมูลของตำรวจ และก็ได้เจอปฏิบัติการล่อซื้อที่กำลังจะเกิดขึ้น ทั้งสองร่วมมือกันวางแผนบุกโจมตี และจากข้อมูลที่ได้เปรียบมันทำให้พวกเขาจบเรื่องนี้ได้ไม่ยาก วันนี้หมีสรุปให้นะ มีโปรใหม่มาแนะนำ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ราคาเบาๆ 159 บาทต่อเดือนจากปกติ 419 บาท มีหนังและซีรีส์มากกว่า 10,000 เรื่อง รับชมได้ตลอดเวลาประวัติการดูไม่หาย ใช้ได้กับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ สำหรับท่านที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาจอยกับพวกเราได้ บอกว่ามาจากช่องหมีสรุปให้นะ เรามีกิจกรรมให้ลุ้นกันแบบจัดหนัก แจกจริง 50,000 บาททุกสิ้นเดือน สำหรับคอเกมยิ่งไม่ควรพลาดกับงานแข่ง ROV Tournament รับประกันความเดือดกับ 2 นักพากย์ระดับตำนาน วินซี่มาวินมาแวะ และซันวาวชาวแคสเตอร์
ดิวเลือดน้อยเจอบาสบุกเอาแปรงสีฟันตีหน้าแตกไปอีกหนึ่งคนนะ
ยกตี้มาไล่หวดล่าเงินรางวัลกันได้เลย หากสนใจเชิญกดลิงก์ที่อยู่ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา NF Theater เปิดเรื่องมาที่การพักฟื้นของดีนา เธอรอดได้เข้ารับการรักษา ดูแลตัวเองอยู่ที่บ้าน แต่จะให้นอนต่อไปแบบนี้ทั้งวันมันเสียเวลาเปล่า เธอต้องรีบกลับเข้าสู่เกม ส่วนเดวิดข้องใจนิดหน่อยครับ ทำไมแฟรงค์ถึงลากดีนาออกมาจากรถ ทั้งๆที่การมีอยู่ของเธออาจจะเป็นปัญหา ซึ่งข้อข้องใจนี้แฟรงค์บอกไปว่าเธอหมดสติอยู่ ใครจะไปคิดกันว่าเธอจะรู้สึกตัว เรื่องนี้แฟรงค์ผิดเต็มๆ เพราะเมื่อไหร่ที่ดีนาได้สติ เธอจะเอาชื่อของแฟรงค์ใส่ลงไปในระบบ ทุกคนจะรู้หมด ดีไม่ดีอาจจะซวยมาถึงเดวิดด้วย คู่นี้เถียงกันยับเลยครับ หากเดวิดไม่ไปขับรถเสยดีนา เรื่องนี้มันก็ไม่เห็นยุ่งยาก คุณไม่ต้องไปเครียดตามนะครับ สองคนนี้ด่ากันจนกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว โผล่อีกทีแฟรงก์ก็มาอยู่หน้าบ้านเดวิด ก็ตามที่สัญญากันไว้ครับ มาซ่อมไฟหน้ารถให้ ไม่ได้ซ่อมคนเดียวซะด้วย มีลูกสาวของเดวิดมาช่วยอีกแรง ดูๆแล้วเธอชอบแฟรงก์เลยล่ะ ยิ่งเจ้าตัวเข้ากับเด็กได้ดี อะไรอะไรมันก็ดีไปหมด แต่ที่เป็นประเด็นเห็นจะเป็นลูกชายของเดวิด เขากำลังอยู่ในช่วงวัยต่อต้าน และพี่สาวของเขากำลังสงสัยว่าไปเอาสเก็ตบอร์ดมาจากไหน เมื่อเช้าไม่เห็นมีเลย ซึ่งการได้เห็นพี่น้องทะเลาะกัน มันช่างเป็นโมเมนต์ที่แสนมีความสุขสำหรับแฟรงค์ ในมุมของลูกสาวแฟรงค์ให้ความรู้สึกเหมือนคุณพ่อมาก ทั้งช่วยทำโน่นทำนี่ เพราะงั้นเธอก็เลยอยากแนะนำให้คุณแม่แสดงความขอบคุณ ยังไม่ทันได้บอกรายละเอียดแฟรงค์ก็เข้ามาพอดี เธอเลยถือโอกาสนี้เปิดก่อน พอดีคุณแม่เพิ่งบอกว่าอยากเลี้ยงมื้อค่ำวันอาทิตย์เพื่อเป็นการขอบคุณ ทุกอย่างมันไปได้สวยเลยครับ ส่วนเดวิดนี่ก็ได้แต่ยืนเหงา ยังจำความกังวลของเดวิดได้ไหมครับ หากดีนาเอาเรื่องแฟรงค์ไปป่าวประกาศ พวกเขาก็จะอยู่ยากยิ่งกว่าเดิม ซึ่งเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วง เธอเหยียบเรื่องนี้เก็บไว้เป็นความลับ ต่อให้ลาฟี่ถามเธอก็ไม่มีทางบอก แฟรงค์เป็นคนเดียวที่สามารถตอบคำถามทั้งหมดเธอได้ และกลางดึกวันนั้นเองบิลลี่ก็โทรมาพอดี แต่ดีนาไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่อยากคุยด้วย เห็นแบบนี้บิลลี่ก็ร้ายไม่เบา เขาฝากข้อความเสียงทิ้งไว้ว่า คุณเจ้าหน้าที่พิเศษ ถ้าไม่ได้ยุ่งกับการกู้โลกมากจนเกินไป อยากพาผมไปนั่งดื่มบ้างไหม เหมือนเคย ตอนนี้เธอยังไม่ว่าง เพราะดีนาเพิ่งไปเห็นอะไรเด็ดๆ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยว่าความให้แฟรงค์คาสเซิล พอแฟรงค์กลับมาเขาก็ไม่ลืมแซวเดวิด ลูกชายนายนี่เหมือนนายเป็นบ้า ตรงที่งี่เง่าชะมัดญาติ แต่เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเดวิดมีอะไรอยากจะให้แฟรงค์ดู มันเป็นคลิปวิดีโอการทรมานอามัดซูเบลคำถามก็คือทำไมถึงมีคนในหน่วยยอมเสี่ยงตายเพื่อถ่ายคลิปวิดีโอนี้มา ใครบางคนที่รู้ว่าการกระทำนี้มันผิด และเขาก็อยากจะแก้ไขบางอย่าง เท่าที่แฟรงค์จำได้คนถ่ายชื่อกันเนอร์ เขาติดกล้องไว้อยู่กับตัว แฟรงค์เพิ่งรู้จักกับกันเนอร์ตอนถูกเรียกมาทำงานในปฏิบัติการเซอร์เบรัส เขาเป็นพวกอ่านไบเบิล เป็นทหารที่เก่งเป็นบ้า เขารู้ว่าสิ่งที่เราทำมันผิด ตรงจุดนี้เดวิดจะตั้งข้อสงสัยไว้อย่าง หากกันเนอร์รู้ว่าพวกนั้นกำลังทำอะไรอยู่ เขาอาจจะรู้ก็ได้ว่าเจ้าหน้าที่ที่ชื่อออเรนจ์คือใคร อันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เจ้าหน้าที่ออเรนจ์เป็นชื่อปลอมของวิลเลียมลอริน คนที่สั่งเริ่มปฏิบัติการเซอร์เบรัส แฟรงค์ไม่รู้ชื่อจริงของเขาเลยด้วยซ้ำ เพราะงั้นตอนนี้ทำได้แค่หาข้อมูล ฝ่ายที่กำลังเริ่มเดินเกมไม่ได้มีแค่แฟรงค์ล่าสุดดีนาเชิญทนายที่ว่าความให้แฟรงค์มาแล้วครับ ซึ่งเป็นแคเรน อันที่จริงแคเรนเป็นฝ่ายถูกเชิญ แต่ด้วยสัญชาตญาณนักข่าวเธออดสงสัยไม่ได้ ถามไปตามตรงว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ท่าเรือเมื่อคืน มีรถระเบิด และจากป้ายทะเบียนมันบอกว่าเป็นรถของคุณ น่าแปลกที่ไม่มีรายงานจากกรมตำรวจเลย ไหนจะข่าวการตายของคุณวูฟ เอางั้นก็ได้ หลังจากนี้จะไม่ใช่การสอบสวน ต่างฝ่ายต่างแลกเปลี่ยนข้อมูล อย่างแรกคาสันวูฟทำงานสกปรก น่าจะเป็นเหตุผลที่เขาโดนฆ่า ดีนาขอเดาว่าเรื่องนี้แคเรนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว ซึ่งแคเรนต้องทำไก่ไปก่อนครับ รู้ได้ไงจะมีใครมาบอก ในเมื่อไม่ยอมคายเรื่องแฟรงค์ดีๆ เธอก็ต้องบีบให้หนักขึ้น ชีวิตคุณดูจะโลดโผนมากตั้งแต่มาที่นิวยอร์ก ตอนแรกเป็นเสมียนสำนักงานกฎหมาย แล้วก็มาเป็นนักข่าว หนักสุดคงจะเป็นเรื่องของแฟรงค์คาสเซิล คุณเป็นส่วนหนึ่งในทีมทนายแก้ต่างให้เขา ทุ่มเทเข้าข้างเขา และเมื่อเขาแหกคุกออกมาได้ เขาก็มาลักพาตัวคุณไป ทั้งๆที่มีตำรวจคุ้มกันอยู่ เขาฆ่าคนไปเยอะนะ รู้ใช่ไหม ถึงตอนนี้แคเรนก็ยังเอาตัวรอดได้อย่างสบายๆ ถามว่านี่มันเป็นเหตุผลที่เธอต้องมาอยู่ที่นี่เหรอ มานั่งคุยกันเรื่องคนตาย คำคำนี้ทำเอาดีนายิ้มได้นิดหน่อยแต่เธอไม่จบ ถามต่อว่าเขาเป็นคนยังไง แน่นอนว่าเขาเป็นคนดี ซื่อสัตย์มีจรรยาบรรณและมีเกียรติ ไม่ว่ายังไงก็ตาม แฟรงค์เป็นคนที่เราไม่ควรไปยุ่งด้วย ตอนนี้เราควรให้เขาอยู่อย่างสงบในฐานะคนตาย แคเรนเล่นได้เนียนมากจริงๆครับ ตัดภาพมาอีกทีดีนาก็เรียกแซมเข้ามาในห้อง เธอมีงานด่วนอยากจะให้เขาช่วย แต่มันไม่ใช่เรื่องอาวุธที่ถูกขโมยไป มันเป็นรายชื่อของทหารที่อาจจะอยู่ในห้องตอนที่อามัดถูกสังหาร มีตั้งแต่แฟรงค์คาสเซิล เอ็ดเวิร์ดโดกิน และกันเนอร์แฮนเดอร์สัน อันที่จริงมันมีอีก 20 คนเลยครับ แต่ที่ทำให้แซมเซ็งจัดคือปืนเพิ่งโดนขโมยไป ส่วนดีนาก็เอาแต่สนใจการตายของเพื่อน เอาแต่ไล่ล่าคดีคนตายที่ไม่มีใครสนใจ ล่าสุดเขาปฏิเสธไม่ทำแล้ว เดินงอนออกไปจากห้อง ดีนายอมเสียแซมไปไม่ได้จริงๆครับ เขาเป็นคนเดียวที่เธอไว้ใจในการทำเรื่องลับๆ เพราะงั้นต้องตามมาง้อ ลากมาคุยในที่เงียบๆก่อนจะบอกไปว่า แฟรงค์เป็นคนขโมยปืนไป ความเพ้อเจ้อระดับนี้ต้องโดนแซวอยู่แล้วครับ ว่าให้กลับไปนอนที่โรงพยาบาล ซึ่งดีนาไม่ได้พูดเล่น เธอเห็นเขาอยู่ตรงหน้าจริงๆ หมอนั่นลากฉันออกมาจากรถ The Punisher ช่วยฉันทำไม แถมยังบอกอีกว่าอย่ามาขวางทางผม เขากำลังทำอะไรอยู่กันแน่ หลังจากนี้จะมีเรื่องให้เราลุ้นกันเล่นๆ วิลเลียมลอรินกลับมาแล้ว เขายังดำรงตำแหน่ง CIA เหมือนเดิม เสียตาซ้ายไปข้างหนึ่ง จากหมัดที่แฟรงค์เดินปรี่เข้าไปต่อยหน้า และที่มาสำคัญเขากำลังฟังเสียงการสนทนาของดีนากับแซม มันเป็นช่วงที่ดีนาให้แซมไปหารายละเอียดเกี่ยวกับคนในหน่วยเซอร์เบรัส เพราะอะไรทำไมลอรินถึงได้ยินเสียงพวกเขากันล่ะ ในคืนวันเดียวกันกระถางดอกไม้ของแฟรงก์ก็ถูกเอาออกมาวางรับลม ก็เป็นอันรู้กันออกมาเจอกันที่เดิม นี่ก็เป็นอีกครั้งแล้วที่เธอได้เห็นนางโง่ๆแต่ช่างเรื่องนั้นก่อน ดีนาเพิ่งเรียกตัวเธอไปสอบสวนหมาดๆเดาสิว่ามันเป็นเรื่องของใคร เธอรู้ว่าแฟรงก์ยังไม่ตาย ซึ่งนั่นก็ไม่ค่อยแปลกใจ เพราะแฟรงก์เพิ่งช่วยให้เธอมีชีวิตต่อ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเดวิดมีบางอย่างที่แฟรงก์ตามหาอยู่ การได้เจอกับครอบครัวหมอนั่นมันทำให้ผมอดนึกถึงลูกชายไม่ได้ แฟรงก์กำลังทำให้แคเรนเข้าใจว่าทำไมเขาต้องไปหาตัวไอเลวพวกนั้น เขารู้อยู่แล้วว่าเธอต้องเป็นห่วงและก็เป็นแบบนั้นจริงๆบ่นไปชุดใหญ่ว่าล้างแค้นเสร็จแล้วจะยังไงต่อ นายอยากให้ลูกชายมองนายเป็นฮีโร่หรือฆาตกรกันแน่ ที่เราควรทำคือเปิดโปงตั้งหาก ไปคุยกับดีนาหรือเล่าให้ฉันฟังก็ได้ เราจะใช้ความจริงตัดสินพวกนั้น มาแนวนี้มันก็ดีแหละครับ แต่ไม่ใช่สำหรับแฟรงค์ความตายเท่านั้นที่รอพวกเลวนั่นอยู่ กลับมาที่ประเด็นของกันเนอร์ บอกไว้ก่อนนะครับ ลอรินไม่ได้บอกชื่อจริงกับคนอื่นในปฏิบัติการเซเบรัส และการที่กันเนอร์เอาคลิปนั่นออกมาก่อนเรื่องแดง แปลว่าเขาต้องรู้อะไรบางอย่างมาก่อนหน้า เมื่อได้เป้าหมายที่ชัดเจน แฟรงค์จะไปหากันเนอร์ด้วยตัวเอง จากข้อมูลที่เดวิดไปเจอ หมอนั่นกบดานเต็มระบบ ไม่มีไฟฟ้าไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีน้ำด้วย มันอยู่ได้ยังไง อย่างเดียวที่มีในระบบคือโฉนดที่ดินของตระกูล กันเนอร์น่าจะซ่อนตัวอยู่ที่นั่น ซึ่งแฟรงค์อยากจะให้เดวิดเลิกบ่นก่อน จดที่อยู่ไปแปะหน้ารถให้ก็พอ แต่เรื่องแบบนั้นจะไม่เกิดขึ้น เดวิดขอไปด้วย คู่นี้เถียงกันตามเคย สงสัยแฟรงค์จะไม่อยากฟังเดวิดบ่นระหว่างทาง แต่เอาหน่าคิดว่าช่วยขับรถให้ก็พอ นายจะได้ไปถึงที่นั่นในสภาพสดใส สรุปว่าไปก็ไป กว่าพวกเขาจะมาถึงนี่มันก็เช้าแล้ว แฟรงค์จะเดินเข้าไปส่วนเดวิดเฝ้ารถ งานง่ายๆ ก่อนไปเดวิดจะให้วิทยุติดต่อกับแฟรงค์ไว้ด้วย เพื่อเกิดอะไรขึ้นจะได้รู้เรื่องทั้งสองฝั่ง แต่แทนที่เดวิดจะได้รับคำขอบคุณ เขากลับโดนแซวมาว่าอยู่ในรถเฉยๆล่ะ ไม่ต้องไปขับเสยใคร พื้นที่ตรงนี้แทบจะไม่มีอะไรเลย เป็นป่าโล่งๆ มากสุดก็มีแค่ฝูงนก และกับดักที่ถูกวางไว้อย่างปราณีต วินาทีนั้นแฟรงก์ก็มั่นใจต้องเป็นที่นี่ไม่ผิดแน่ เขาเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนได้เจอกระท่อมหลังหนึ่ง ที่มีควันออกมาจากปล่องไฟ แฟรงก์ตะโกนเรียกกันเนอร์ เรียกอยู่หลายรอบมาก พยายามบอกว่านี่แฟรงก์คาสเซิล ฉันแค่อยากคุยด้วย เขาต้องทิ้งกระเป๋าทิ้งปืนเพื่อสร้างความเชื่อใจให้อีกฝ่าย ล่าสุดแฟรงก์ก็เดินมาเรียกถึงหน้าบ้านแล้วครับ ตะโกนอยู่แบบนั้นนานมาก และอยู่ๆก็มีลูกธนูพุ่งเข้ามาเสียบไหล่ขวา ความเงียบของมันแฟรงค์ไม่มีทางรู้ได้เลยว่ามันลอยมาจากทิศทางไหน จะดึงออกเลยก็คงโหดไปหน่อย เขาทำได้เต็มที่แค่หักปลายของมัน เกือบโดนอีกดอกแล้วเชียว แฟรงค์หมุนมาหลบหลังต้นไม้ พยายามอธิบายว่าเขาไม่มีส่วนด้วย ไม่ได้มีตั้งแต่ต้น หากคำพูดมันยังไม่มากพอเขาจะออกมายืนต่อหน้า เราไม่ใช่ศัตรูกันนะพวก คลิปวิดีโอที่นายถ่าย พวกนั้นคิดว่าฉันเป็นคนสั่งทำ พวกมันเลยฆ่าครอบครัวฉัน สคูโนเวอร์มันทรยศเรา ฉันจัดมันไปแล้ว ฉันแค่อยากได้ชื่อคน โอเคนะ ได้ชื่อแล้วฉันจะเลิกยุ่งกับนาย แฟรงค์พยายามขออยู่นานมาก ท้ายสุดกันเนอร์ก็เข้าใจ ค่อยๆพาแฟรงค์มานั่งพิงต้นไม้ และเสียใจด้วยเรื่องครอบครัว ที่แฟรงค์กำลังอยากรู้ก็คือเจ้าหน้าที่ออเรนจ์มันชื่ออะไร รู้จักหมอนั่นไหม เหมือนว่ารอบนี้จะเสียเที่ยวฟรี กันเนอร์ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ทำไมเขาถึงเก็บคลิปวิดีโอนั่นไว้ตั้งแต่ที่เรื่องมันยังไม่แดงใช่ไหมครับ ในตอนนั้นมีวัยรุ่นคนหนึ่งในฐาน กันเนอร์รู้จักวัยรุ่นคนนั้นเพราะเขาทำมีดของตัวเองหาย เลยไปขอยืมมา ไม่นานพ่อหนุ่มคนนั้นก็ไม่รอด กันเนอร์ก็เลยพาเขาไปห้องดับจิตเพื่อคืนมีดให้ ท้ายสุดกันเนอร์ก็ได้เห็นความจริง มีคนกำลังผ่าศพของพ่อหนุ่มนั่น แล้วก็เอายาเป็นถุงๆยัดใส่ในร่างกาย ทำเหมือนเขาไม่มีความหมายอะไร เป็นแค่ศพที่ว่างเปล่า พวกนั้นทำแบบนี้กับทุกศพที่อยู่ในห้องดับจิต แน่นอนคนสั่งการเรื่องนี้เป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเจ้าหน้าที่ออเรนจ์หรือวิลเลียมลอริน ประเด็นนี้เดี๋ยวค่อยมาต่อกัน เพราะแฟรงก์กำลังงานเข้า มีเสียงเฮลิคอปเตอร์บินเข้ามาในพื้นที่ป่า มาพร้อมกับหน่วยรบ8นายที่ถูกฝึกมาเป็นอย่างดี คนสั่งการเรื่องนี้อยากเห็นทุกความเคลื่อนไหว เขาสั่งติดกล้องไว้ที่หน้าอกทหารทุกนาย และแน่นอนเป็นลาวลินเอง ระหว่างที่แฟรงก์กับกันเนอร์หลบหนีเอาชีวิตรอด ผมขออธิบายตรงนี้ไปเลย ลาวลินได้ยินตอนที่ดีนากับแซมคุยกัน ว่าพวกเขาจะตามหากันเนอร์ และคนที่อยู่ในปฏิบัติการเซอร์เบรัส ลาวลินก็แค่ชิงลงมือก่อน ส่วนทำไมเขาถึงหาเจอ ก็คงเจอแบบเดียวกับที่เดวิดเจอ นั่นคือโฉนดที่ดิน เขาแค่มาตามเก็บกวาด ทำความลับให้เป็นความลับต่อไป เลยส่งคนมาฆ่ากันเนอร์ แต่ลอรินก็เหมือนจะเจอของแข็ง มีทหารนายหนึ่งเดินไปเหยียบกับดักของกันเนอร์ โดนไม้ลำแหลมโผล่มาแทงจากพื้นดิน เพื่อความชัวร์แฟรงค์เลยต้องตามมาซ้ำ ในตอนนั้นนั่นแหละที่ลอรินได้เห็นคนคุ้นหน้า คนที่ทำให้เขาต้องเสียตาซ้าย มาต่อกันที่การเอาตัวรอด แฟรงค์กับกันเนอร์หนีไปตอบโต้ไป ใช้ความลายตาในป่าเป็นข้อได้เปรียบซุ่มยิงออกมาจากจุดที่คาดไม่ถึง แต่แล้วกันเนอร์ก็พลาด เขาโดนยิงแขนจากนั้นก็ซ้ำเข้าที่ลำตัว ลำพังแค่แฟรงค์คนเดียวเอาตัวไม่รอดหรอกครับ ไหล่ขวาของเขาบาดเจ็บจากลูกธนู ใช้มือซ้ายยิงไม่ได้เรื่องเลย จากข้อเสียเปรียบนี้ส่งผลให้แฟรงค์โดนยิงถากลำตัว แต่นั่นก็ยังไม่มากพอที่จะล้มเขาได้ แฟรงค์พากันเนอร์มาหลบอยู่หลังหิน หากว่ากันตามตรง พวกเขาไม่เหลือกระสุนไว้ต่อกรแล้ว มีแค่เวลาเท่านั้นที่ทำให้พวกเขาหายใจต่อไปได้ และเมื่อทหารสองนายเข้ามาใกล้ เวลาชีวิตมันก็ยิ่งน้อยลงไปทุกที ในวินาทีระหว่างความเป็นความตาย แฟรงก์ก็ได้ยินเสียงของเดวิด เขาเอาโดรนบินขึ้น แจ้งกลับมาว่า ขอเดานะ พวกนายสองคนกำลังงานเข้าใช่ไหม มีทหารสองคนกำลังไปเยี่ยมพวกนาย 5 และ 7 นาฬิกา นั่นก็พอทำให้พวกเขาได้เปรียบขึ้นมาบ้าง ที่เหลือมันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือแล้ว พอเข้ามาใกล้เดวิดก็ส่งสัญญาณให้ลงมือ ทั้งสองใช้มีดเสียบเข้าหน้าท้องเป้าหมาย และส่งไปสบายด้วยการแทงคอ จากทหาร 8 นายที่ตามไล่ล่า ตอนนี้เหลืออยู่ 4 พอมีคนระบุตำแหน่งให้อะไรๆมันก็ง่ายขึ้น ทหาร2นายที่เดินแบบไร้จุดหมาย โดนแฟลงซุ่มยิงจากจุดที่ได้เปรียบ มีกระสุนแค่2นัดที่ถูกยิง และมาโดนจุดที่เจ็บปวดน้อยที่สุด เมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นฝ่ายเสียเปรียบ พี่ๆทหารที่เหลืออยู่ก็เริ่มสติแตก คนหนึ่งโดนรวบหายไปแล้ว อีกคนก็แหกปากโวยวาย พยายามกลบเกลื่อนความหวาดกลัว และท้ายสุดเขาก็ไม่รอด ไหนๆก็อุตส่าห์ส่งคนมาเยี่ยม แฟรงก์ก็เลยใช้โอกาสนี้ทักทายคนที่อยู่หลังหน้าจอ ไม่ว่าแกจะเป็นใคร ฉันจะไปล่าแก ศึกครั้งนี้แฟรงก์และกันเนอร์เป็นฝ่ายชนะ แต่พวกเขาก็โดนหนักใช่ย่อย คุณยังจำนัดที่แฟรงค์ให้ไว้กับครอบครัวเดวิดได้ไหมครับ มันเป็นวันนี้แหละ พวกเขารอแฟรงค์อยู่นานมาก พอไม่มีท่าทีว่าแฟรงค์จะมา ความผิดหวังและเสียใจมันก็ถูกแสดงออกมาผ่านใบหน้า อาการของแฟรงค์กับกันเนอร์คือแย่จัด เรื่องการรักษานี่ไม่ต้องพูดถึง จะหาโรงพยาบาลในป่าแบบนี้เลิกคิดได้เลย ทั้งสองพากันเดินมาเรื่อยๆ พอถึงจุดจุดหนึ่งกันเนอร์ก็ไปต่อไม่ไหว เขาขอกับแฟรงค์ไว้แค่ว่าฝังศพเขาให้ด้วย ในตอนนั้นแฟรงค์รับปากไปแบบส่งๆ เขาไม่มีทางปล่อยให้เพื่อนร่วมรบต้องมาตายอยู่แล้ว แฟรงค์พยายามเดินกลับไปที่รถ แต่รู้ตัวอีกทีร่างกายของเขาก็ไม่อาจเดินต่อได้ ในคืนเดียวกันดีนาก็พาบิลลี่ออกมาดื่มข้างนอก คู่นี้ดูจะมีใจให้กันตั้งแต่ที่ดื่มด้วยกันครั้งก่อนแล้วครับ เรื่องอีกอย่างที่สำคัญมากๆ บิลลี่ไม่รู้นะครับว่าแฟรงค์ยังมีชีวิต ทีแรกผมไม่ค่อยแน่ใจ แต่เพราะอะไรทำไมแฟรงค์ถึงไม่ยอมบอกบิลลี่ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ส่วนเรื่องราวระหว่างดีนากับบิลลี่ก็เหมือนจะไม่จบแค่ที่ร้านเหล้าล่าสุดพวกเขาพากันมาถึงห้องแล้ว ต้องใช้เวลาสักพักกว่าเดวิดจะตามรอยจนมาถึงตัวแฟรงค์หากคู่หูคนนี้ตายไปซะก่อน แผนล้างแค้นที่วางไว้ก็จบกันพอดี เขาหามแฟรงค์กลับมาที่รถเช็คดูอาการเบื้องต้น จากสภาพแล้วเดวิดไม่น่าทำไหว เขาทำได้เต็มที่แค่รักษาเบื้องต้น เขาเป็นห่วงแฟรงค์มากจริงๆครับ ขับไปบ่นให้กำลังใจไป พอแฟรงค์รู้สึกตัวเขาก็ตอบกลับมาว่า ยังพอไหวอยู่เว้ยไอ้ขี้ตือ แค่นี้ก็ทำเอาเดวิดกลับมายิ้มได้แล้วครับ ต่อเนื่องกันในตอนที่ 6 เปิดเรื่องมาด้วยบรรยากาศการเตรียมมื้อค่ำมีครอบครัวของเดวิด แต่ที่แปลกออกไปคือมีครอบครัวของแฟรงค์ทุกคนอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา และดื่มฉลองต้อนรับแฟรงค์กลับบ้าน มันเป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตเลยล่ะ ระหว่างที่ช่วงเวลานั้นกำลังดำเนินไปก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เคาะอยู่หลายครั้งมาก แต่ไม่มีใครได้ยินนอกจากแฟรงค์รู้ตัวอีกทีเขาก็โดนมัดติดไว้กับเก้าอี้ ต่อด้วยกองกำลังทหารถืออาวุธเข้ามาแบบจัดเต็ม แฟรงค์ได้แต่ขอร้อง หยุดเถอะได้โปรด มีคนเคยบอกว่าในความฝันเราจะไม่รู้สึกเจ็บปวด นั่นไม่จริงเลย ทางด้านเดวิดก็ทำหน้าที่ของคู่หูได้ดี บุกมาปลุกเคิร์ตถึงหน้าบ้าน บอกไปสั้นๆว่าตอนนี้แฟรงค์กำลังจะตาย ตัดมาอีกทีเคิร์ตก็มาอยู่ตรงหน้าแฟรงค์เช็คอาการเบื้องต้นเรียบร้อย ความดันเลือดไม่ใช่ปัญหา แต่แฟรงค์มีไข้สูงถึง 40 องศาและเขากำลังติดเชื้อ ต่อให้ยัดยาปฏิชีวนะเข้าไปมันก็ไม่ช่วยอะไร หากไม่เอาหัวธนูออก พอหาต้นตอได้แล้วก็เริ่มเลย ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เคิร์ตเป็นทหาร แต่เขาก็พอมีวิชาหมออยู่บ้าง และเมื่อสองอย่างมารวมกัน การรักษามันจะออกมาแปลกๆหน่อย ไม่ต้องคาดหวังความนุ่มนวลหรือสวยงาม เปิดปากแผลได้ก็กระชากออกมาทางด้านหลัง เดวิดนี่แทบอ้วกแตกพอดีว่าเขาไม่ถูกกับเลือด ปิดท้ายด้วยการเผาปิดปากแผล ถึงจะดูโหดแต่ก็ใช้งานแก้ขัดได้ เรื่องบนเตียงของบิลลี่ไม่ได้จบแค่คืนนั้น พวกเขาเล่นจัดกัน2คืนรวด มีการแซวนิดหน่อยว่าคุณไม่มีทางได้กุญแจห้องของฉันหรอก ซึ่งปัญหามันไม่ได้อยู่ที่กุญแจแล้ว มันอยู่ที่แฟ้มสืบสวน เมื่อบิลลี่ได้เห็นมันเขาก็เปลี่ยนไปคนละคน ถามไปสั้นๆว่าทำไมถึงต้องรบกวนความทรงจำของคนตาย คุณกำลังทำอะไรกับเรื่องของแฟรงค์ ในตอนนั้นดีนาเลือกที่จะไม่บอกอะไร ไม่บอกเลยแม้แต่คำเดียว แต่การที่เจ้าหน้าที่ระดับเธอสนใจเรื่องของแฟรงค์มันต้องมีบางอย่าง คำถามสุดท้ายจากบิลลี่ ในแฟ้มนี่มีรายงานการพบศพของแฟรงค์หรือเปล่า และคำตอบคือไม่มี พอถึงเวลาที่พอเหมาะเดวิดจะมาปลุกแฟรงค์จากการนอนหลับพักผ่อน อย่างแรกที่แฟรงค์ควรรู้ไว้ เดวิดจัดการเรื่องของกันเนอร์ให้แล้ว เขาถูกฝังอย่างเหมาะสมทำพิธีทุกอย่างให้ถูกต้องไม่ต้องกังวล นี่เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ครับ ที่เดวิดได้รับคำขอบคุณจากแฟรงค์ มันมีช่วงหนึ่งครับที่ลูกชายของเดวิดออกไปเล่นนอกบ้าน คุณแม่ถามกับลูกสาวว่าน้องไปไหนแล้ว และเธอก็หลุดพูดออกมาว่าไปเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่ข้างนอก เท่านั้นแหละครับยาวเลย เขาโดนแม่เรียกกลับเข้ามาในบ้านอย่างไว คำถามคือไปขโมยสเก็ตบอร์ดที่ไหนมา ไม่เห็นจำได้ว่าเคยซื้อให้ ทีแรกลูกชายบอกว่ายืมเพื่อนมาครับ แต่แม่ไม่เชื่อ จากนั้นเขาก็หันไปตบพี่สาวตัวเอง โทษฐานที่บอกเรื่องสเก็ตบอร์ด เด็กหนุ่มที่อยู่ในวัยต่อต้านก็คงประมาณนี้ แต่เอาเป็นว่าครอบครัวของเดวิดมันจะวุ่นวายขึ้นมาอีกหน่อย หลายชั่วโมงต่อมามันก็ถึงเวลาเปลี่ยนผ้าพันแผล จังหวะนั้นเครื่องจับสัญญาณวิทยุของเดวิดมันก็ดังขึ้น เป็นเสียงชายคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า ตอบด้วยเลเวน นี่แบล็กเบิร์ด ตอบด้วยเลเวน เลเวนนี่แบล็กเบิร์ด เสียงนี้ถูกกระจายออกไปทั่วและไม่มีท่าทีว่าจะหยุด ซึ่งสีหน้าของแฟรงค์มันเป็นคำตอบได้อย่างดี เขาคือเลเวน ส่วนแบล็กเบิร์ดคือบิลลี่ลุโซเพื่อนรักเก่าแก่ หมอนั่นไม่รู้ว่าแฟรงค์ยังมีชีวิตอยู่ แต่การที่คลื่นวิทยุถูกปล่อยมาในเวลาที่พอเหมาะมันต้องมีอะไรแน่ๆ เดวิดกำลังกังวลจัด กลัวว่าคนนอกจะมาทำแผนของพวกเขาพัง ซึ่งแฟรงค์ต้องอธิบายพักใหญ่เลยครับ บอกแล้วไงว่าบิลลี่คือเพื่อน เพื่อนแบบตายแทนกันได้ ประเด็นของวิลสันยังไม่จบนะครับ เขามายืนอยู่ตรงหน้าศาลยุติธรรม ยื่นใบปลิวให้กับประชาชนที่เดินไปมา ปัญหาก็คือมันเกี่ยวกับสิทธิการพกปืน แบบว่าผลักดันให้ออกไปรับใช้ชาติ สมัครเข้าร่วมกับกองทัพ พอพี่ตำรวจมาเห็นเขาก็งานเข้า สองฝั่งนี้ทะเลาะกันพักใหญ่ ตรงนี้มันหน้าศาล ไม่ควรมีการชุมนุมหรือประท้วง ยิ่งนานเข้าก็เริ่มมีปากเสียงหนักขึ้น วิลสันอ้างสิทธิเสรีภาพ เมื่อคุยกันไม่ลงตัวก็ถึงขั้นลงไม้ลงมือ อีกอย่างเห็นคนที่มากับวิลสันไหมครับ เขาชื่อโอคอนเนอร์ ตัวนี้แหละแสบเลย พอเห็นท่าไม่ดีเขาก็ไม่อยู่แล้ว เรื่องที่ดีนาไหว้วานให้แซมตามสืบได้เรื่องแล้วนะครับ แต่เขาช้าเกินไป กันเนอร์เป็นศพไปแล้ว สถานที่เกิดเหตุมันบอกกับพวกเขาว่า กันเนอร์โดนยิงที่มือหนึ่งนัด อีกนัดทะลุผ่านหน้าอก นอนเลือดออกจนตายตรงนั้น ประเด็นก็คือมีคนโทรแจ้งตำรวจ คนคนนั้นอยากให้เจ้าหน้าที่เจอศพ เขาขึ้นมาพร้อมกับอีกคน เลือดออกเหมือนกัน จากกระสุนมากมายที่เกลื่อนกลาดดีนากำลังคิดว่ามีทีมติดอาวุธโผล่มาที่นี่ แต่ก็โดนเล่นงานซะอยู่หมัด สองคนนั้นโดนยิง เพื่อนของกันเนอร์เลยพยุงเขาลงเนินมาเรื่อยๆ มาถึงได้แค่ตรงนี้กันเนอร์ก็กำลังจะตาย อีกคนเลยออกไปขอความช่วยเหลือ พวกนาวิกไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังอยู่แล้ว แต่ถ้าอยากได้อะไรที่เป็นข้อพิสูจน์ก็ลองเอาเลือดไปตรวจดู ในช่วงที่แฟรงค์หลับเดวิดถือวิสาสะไปเช็คข้อมูลของบิลลี่มาแล้ว เขาเป็นผู้รับเหมาทำงานให้กลาโหม มีเส้นสายได้สัมปทานมากมาย จะว่ายังไงดีล่ะ เขาไม่ใช่คนที่พยายามติดต่อนาย นอกจากรู้ว่านายยังมีชีวิต อาจจะมีคนอื่นที่รู้ว่านายยังไม่ตาย แล้วก็ใช้บิลลี่ พูดยังไม่ทันจบแฟรงก์ก็แย้งก่อนเลย แฟรงก์เชื่อใจบิลลี่มาก และมันเป็นอะไรที่มากกว่าความเชื่อใจด้วยซ้ำเรารบด้วยกันมา 8 ปี เขาดูแลฉัน ฉันดูแลเขา เราเป็นครอบครัว ใช้เวลาไม่นานผลตรวจเลือดก็ออกมา ดีนาพูดถูกมันเป็นของแฟรงก์กับกันเนอร์ เมื่อเป็นแบบนี้ก็เท่ากับว่าแฟรงก์กับกันเนอร์อยู่ด้วยกันในป่า สู้กับใครก็ตามที่ไม่อยากให้ปฏิบัติการเซเบรัสแดงออกมา คนกลุ่มนั้นกำลังเก็บกวาด เป็นใครสักคนที่สามารถส่งทหารขึ้นไปในป่านั้นได้ และคนเดียวที่จะตอบเรื่องนี้คือแฟรงก์ดีนาต้องหาตัวเขาให้เจอ ตอนที่วิลสันโดนจับเขาไม่ได้โทรหาพ่อนะครับ แต่โทรหาเคิร์ตแค่นี้เคิร์ตก็มองออกแล้วว่าวิลสันไม่อยากให้พ่อเสียใจ เขาก็เลยไปประกันตัวออกมาให้ พร้อมกับเปิดทางสว่างในชีวิต ตอนที่วิลสันโดนจับโอคอนเนอร์มันหายหัวไปไหนล่ะ มันอยู่ช่วยนายไหม ตั้งแต่โอคอนเนอร์เข้ากลุ่มนี้มา เขาก็เอาแต่พร่ำเรื่องไปรบที่เวียดนาม เคิร์ตมองออกตั้งแต่แรก ว่าจริงๆแล้วหมอนั่นไม่เคยไปเหยียบเวียดนามด้วยซ้ำให้เข้าใจตรงกันโอคอนเนอร์มันขี้คุยครับ และก็เป็นเขานี่แหละที่เสียมให้วิลสันหาทางกลับไปยังสนามรบ ในอีกไม่นานปมทั้งหมดที่ถูกผูกไว้อย่างยุ่งยากมันจะระเบิดออกมา และมันจะทำให้เรื่องนี้วุ่นวาย มันมีไม่กี่วิธีหรอกครับที่จะหาตัวแฟรงค์แต่หนึ่งในนั้นคือการใช้เพื่อนรักเป็นเครื่องมือ ดินาเรียกบิลลี่ออกมาคุยแบบส่วนตัว บอกไปตรงๆว่าแฟรงค์ยังไม่ตาย คุณอาจจะรู้อยู่แล้วหรืออาจจะไม่รู้ แต่ฉันกำลังบอกว่าฉันรู้คำถามจากบิลลี่คือทำไมถึงมาบอกเขาล่ะ อันนี้ก็ง่ายๆ ดีนาอยากเจอแฟรงค์อยากคุยเรื่องปฏิบัติการเซอร์เบลัส นายแค่พาเขามาเดี๋ยวฉันสืบต่อเอง คนที่แฟรงค์กำลังต่อกรด้วยไม่ธรรมดา หากเป็นห่วงจริงก็หาตัวแฟรงค์ให้เจอ หาให้เจอก่อนที่เขาจะตายจริง ในเมื่อเป็นเรื่องของเพื่อนบิลลี่ไม่พลาดอยู่แล้วครับโผล่อีกทีบิลลี่ก็มาอยู่ที่กลุ่มบำบัด พอดีว่าเขากำลังป่วยทางสังคม ก็แค่ขำๆนั่นแหละครับ แต่หลังจากนี้ของจริง นายเจอแฟรงค์บ้างไหม แฟรงค์คาสเซิลเพื่อนของเราไงได้เจอบ้างหรือเปล่า ตอนนั้นเคิร์ตเล่นได้เนียนมาก มาแนวไหนหาทางออกได้หมด เขาเป็นคนที่เก็บอารมณ์และโกหกได้เก่งมากๆ จุดยืนในตอนนี้คือไม่รู้อะไรทั้งนั้น เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น เคิร์ตก็ไม่ลืมเอามาบอกกับเจ้าตัวอยู่แล้วครับ ซึ่งแฟรงค์มองว่าเคิร์ตทำดีแล้ว แต่อันที่จริงข้อเสนอจากบิลลี่ก็ดีเหมือนกัน เขาบอกไว้ว่าพร้อมช่วยแฟรงค์ทุกอย่างไม่ว่าอะไรก็ตาม และไม่ว่าบิลลี่จะเสนออะไร ถ้าถามฉันนายก็ควรจะรับเอาไว้ ดูนายตอนนี้สิไม่เหมือนคนปลอดภัยเลย นายดูเหมือนคนที่เกือบตายและนายก็รู้ตัวดี สรุปจุดยืนอีกรอบ เคิร์ตอยากจะให้แฟรงค์รับความช่วยเหลือจากบิลลี่ หลายอย่างมันเริ่มไม่เข้าท่าแล้ว แต่แฟรงก์ก็ยังหัวรั้นอยู่ สำหรับเขายิ่งคนรู้ความลับน้อยเท่าไหร่มันยิ่งดี หลังเคิร์ตกลับไปก็จะเหลือแค่เดวิดกับแฟรงค์ก่อนหน้านี้เราคงรู้กันอยู่แล้วว่าเดวิดไม่อยากให้แฟรงค์ดึงใครเข้ามาเพิ่ม เขาไม่ไว้ใจบิลลี่ แต่จนถึงตอนนี้บิลลี่ก็ยังกระจายสัญญาณวิทยุอยู่ เรียกหาแฟรงค์แบบไม่หยุดหย่อน เดวิดที่ได้ยินมาทั้งวันเขาก็เริ่มเกิดความโลเล บิลลี่อาจจะเป็นเพื่อนที่ไว้ใจได้จริง และหากเขาเป็นแบบนั้นนายก็ควรจะตอบเขาหน่อย สรุปว่าเดวิดย้ายฝั่งเฉยเลย ที่คุณเห็นอยู่นี้คือบ้านของโอคอนเนอร์ ไม่มีลูกไม่มีเมีย วันๆเอาแต่ไปโม้อยู่ในกลุ่มบำบัด แต่ไม่นานก็มีคนมาเคาะประตูถึงหน้าบ้าน เป็นวิลสันเอง มีแซวนิดหน่อยว่าในห้องขังเป็นไงบ้างไอ้หนู ได้แฟนหนุ่มกลับมาหรือเปล่า ซึ่งวิลสันไม่ได้อารมณ์ดีขนาดนั้น เขาเปิดไปก่อน คุณไม่เคยไปรบที่เวียดนาม พอโอคอนเนอร์ช็อกนั่นแหละที่เป็นคำตอบ เขาทำอะไรไม่ถูกนอกจากไล่วิลสันออกไปจากบ้าน ติดอยู่ตรงที่ว่าเขาไม่อยากออก ลากมาต่อยหน้าเลย โอคอนเนอร์ก็ไม่ใช่จะยอมฝ่ายเดียว เขาหยิบมีดมาไล่ฟันวิลสัน แต่ไล่ได้ไม่นานเขาก็โดนสวน โดนมีดของตัวเองเสียบเข้าท้อง แทนที่วิลสันจะหยุดแค่รอบเดียว แต่เขากลับซ้ำไปเรื่อยๆ กระหน่ำแทงด้วยความโกรธทั้งหมดที่เขาถูกหักหลัง ในที่สุดแฟรงก์ก็เชื่อคำแนะนำของเดวิด เขาออกมาเจอกับบิลลี่ ออกมาแบบตัวเป็นๆ ตอนนั้นบิลลี่ดีใจมากและเสียใจกับครอบครัวในเวลาเดียวกัน เอาเป็นว่ามานั่งคุยก่อน บิลลี่เริ่มตั้งแต่ที่เขารู้จักกับดีนาได้ยังไง จากนั้นก็คุยกัน และเธอก็เอาแต่ถามถึงเรื่องของแฟรงค์ ถึงตอนนี้เขาก็อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เท่าที่แฟรงค์ไปรู้มาจากกันเนอร์ก็เรื่องกรีดศพและยัดยานั่นแหละครับ ศพเหล่านั้นเป็นศพของทหารที่ตายในหน้าที่ พวกเขาจะถูกส่งกลับมาที่อเมริกา ลอรินกับพวกของมันใช้ซากพวกนั้นในการลักลอบนำเข้า ปฏิบัติการเซอร์เบรัสไม่ต่างอะไรกับการหาภาชนะใบใหม่ กันเนอร์พยายามเปิดโปงทุกอย่างแต่เขาก็ตาย มันมีคำถามหนึ่งจากบิลลี่ที่จี้ใจแฟรงค์เต็มๆ เมียนายอยากจะให้นายเป็นแบบนี้เหรอ เอาแต่จมอยู่กับความแค้น ตอนนั้นเราไม่มีทางเลือก แต่ตอนนี้เรามีแล้ว ฉันหาพาสปอร์ตใหม่ให้นายได้ ชีวิตใหม่ตัวตนใหม่ ให้นายย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ทำสิ่งที่นายถนัดที่สุด มาทำงานกับฉันก็ได้ จะใส่สูทหรือใส่อะไรก็เรื่องของนาย แต่ให้ฉันพานายออกไปจากเมืองนี้ ให้นายขึ้นเรือคืนนี้เลยก็ยังได้ ครอบครัวนายจากไปแล้ว แต่นายก็ยังเป็นพี่ชายฉันอยู่ ฉันรู้จักนายดี และฉันจะดูแลนายเอง ข้อเสนอนี้ทำเอาแฟรงค์ถอนหายใจเลย การที่เดวิดตัดสินใจให้แฟรงค์ไปหาบิลลี่ มันมีความหมายมากครับ เดวิดรู้ดีอยู่แก่ใจ หากคนรวยอย่างบิลลี่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง แฟรงค์อาจจะวางมือไปเลยก็ได้ ไปใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไป และทอดทิ้งเขาไว้กับที่กบดานเล็กๆ มันเป็นการตัดสินใจที่แคร์ความรู้สึกแฟรงค์มาก ขณะเดียวกันแฟรงก์ก็ไปโผล่ที่บ้านของเดวิดขั้นแรกต้องอธิบายกับเมียเพื่อนก่อนว่าทำไมเขาถึงไม่มาทานมื้อค่ำด้วยพอดีว่าเกิดอุบัติเหตุ เรื่องมื้อค่ำมีงอนนิดหน่อยแต่กลับมาได้ปลอดภัยก็ดีแล้วจากนั้นเธอก็อาศัยช่วงเวลานี้แหละระบายเรื่องไม่สบายใจลูกชายของเธอกำลังเป็นอันธพาลเขาเพิ่งตบหน้าพี่สาวต่อหน้าแม่ ส่วนคนพี่ก็เอาแต่โทษตัวเองทุกทีเวลาที่เกรดต่ำกว่าเอ เธอพยายามอย่างหนักเพื่อครอบครัว บางทีซาร่าก็รู้สึกเจ็บปวดแต่ก็ไม่รู้จะหยุดความเจ็บปวดนี้ได้ยังไง ผมเชื่อว่าการที่แฟรงค์มาที่นี่เขาแค่มาบอกลาแต่พอได้สัมผัสความรู้สึกของครอบครัวที่เสียพ่อมันทำให้เขาคิดอะไรบางอย่างได้หากเขาหายไปอีกคนครอบครัวนี้จะไม่เหลืออะไรเลย หรือบางทีนี่อาจจะเป็นสิ่งที่เขาตามหามาตลอด ถึงแฟรงก์กับเดวิดจะมีผลประโยชน์ร่วมกันแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าแฟรงก์รักเดวิดและครอบครัวนี้มากเหลือเกิน ในคืนวันเดียวกันที่ท่าเรือบิลลี่ก็ได้แต่รอเกอร์แฟรงค์ไม่มาสักทีทั้งๆที่ตกลงกันไว้แล้ว และเมื่อเลยเวลาบิลลี่ก็ต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเขาขึ้นมาบนรถบอกไปว่าแฟรงค์คงไม่มาแล้วซึ่งคนที่นั่งอยู่ข้างๆคือลอรินศูนย์กลางของความแค้นทั้งหมด เหมือนเดิมนะครับเพื่อใครตามไม่ทันหลังจากได้อาวุธมาแล้วแฟรงก์ก็ต้องมาตามสืบต่อว่าเจ้าหน้าที่ออเรนจ์นั่นมันเป็นใครอันนี้ขอย้ำอีกรอบเขาคือลอรินจะได้ไม่สับสนเดวิดจะเริ่มจากการตามหาตากล้องที่ถ่ายคลิปตอนนั้นเรื่องมันยังไม่แดงทำไมตากล้องถึงเอาคลิปออกมาก่อนหมอนั่นต้องรู้อะไรแน่และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆกันเนอร์เห็นกับตาว่าลอรินกำลังลักลอบส่งสินค้าผิดกฎหมายเขาก็เลยเก็บคลิปไว้กับตัวแต่แฟรงก์ก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าเจ้าหน้าที่ออเรนจ์นั่นเป็นใคร อีกตอนไม่ค่อยเดือดแต่โคตรเหลี่ยมดีนารู้ว่าแฟรงก์กำลังโดนตามล่าเห็นได้จากที่เกิดเหตุเธอก็เลยใช้ตัวเลือกเพียงหนึ่งเดียวนั่นคือการไปบอกบิลลี่ว่าแฟรงก์ยังไม่ตายจากนั้นก็ปล่อยให้บิลลี่ออกตามหาแฟรงก์อันที่จริงแฟรงก์ไม่อยากโผล่หัวไปหรอกครับแต่เขาโดนความเป็นห่วงของเดวิดเล่นงานออกไปคุยสักหน่อยก็ได้พอได้เจอบิลลี่ก็ยื่นความช่วยเหลือไปเต็มที่แต่เพื่อนรักคนนี้มันเหลี่ยมครับเขาอยู่กับลอรินเฉยเลย และถ้าชอบก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา NF Theater สวัสดี